สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BuGTong Channel ครับ
BuGTong Channel
สวัสดีครับ BuGTong Channel วันนี้นะครับ ก็จะพาคุณไป ที่คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกกันนะครับ วันนี้เรามีด้วยกัน 5 คัน 5 สมาชิกด้วยกันนะครับ ที่จะไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีใครบ้างและรถคันไหนครับ ครับเริ่มไปที่คันนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถของพี่เล็กนะครับ Versys 650 และตามมาด้วยโบลนะครับของผมเอง รวมไปถึงรถของพี่เจี๊ยบนะครับ C125 สีคันนี้นะครับ รถของพี่ปอมครับ BMW นะครับแหมมาด้วยตัวแรงเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยรถของพี่รุ่งนะครับ รถเสบียงเลยคันนี้ CB 1100 นะครับ เท่มากๆเลยนะฮะสมาชิกของเรามี 5 คนด้วยกันนะครับ นี่ พี่ปอมครับ พี่เล็กครับ ตามมาด้วย ผมแล้วก็พี่ลุง ปิดท้ายนะครับ พี่เจี๊ยบฮะวันนี้สู้ตายครับ 125 สู้ตายอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับคลองมะเดื่อนะฮะตอนนี้คลอง1นะฮะ ทีมงานมาแล้วครับมาแล้ว
วัดใจด่านแรกครับ
ด่านแรกด่านแรกด่านแรก <laughs> โบจอดเปล่าไม่รู้ <laughs> เอาละ คันแรกนะครับ เดี๋ยวจะมีรถพี่เจี๊ยบนะครับ จะเป็นคันแรกที่ไปก่อนนะครับ จะให้บิ๊กอัพไปก่อน นะครับรถกระบะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมนะฮะ <laughs> สมาชิกพร้อมแล้วนะครับ ใครที่ไม่ได้มาทริปนี้หรือไม่เคยมานะครับ ยังไงก็มากันได้นะครับ ที่คลองมะเดื่อนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะฮะระยะทางไม่ไกลจากกรุงเทพหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูระดับน้ำกันนะฮะ ครับนี่คือระดับน้ำของคลองที่1นะครับ คลองมะเดื่อคลองที่1น้ำใสสวยนะครับ ฝนเพิ่งตกไปนะครับ บรรยากาศอย่างที่ว่าครับ คุณผู้ฟังฮะคุณผู้ชมฮะดีทั้งนั้นเลยฮะ ธรรมชาติสดชื่นนะครับ แต่ตอนที่เรามาแล้วก็จะมีบรรยากาศของเมฆคลึ้มนิดนึงนะฮะแล้วก็ยังสงสัยอยู่จะตกหรือเปล่านะครับ ลองนะฮะ ไปแล้วนะครับคันนี้ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วนะครับ รถพี่เล็ก เดี๋ยวรถคันที่2นะครับจะเป็นรถของพี่เจี๊ยบนะครับวันนี้พี่เจี๊ยบนำรถ C125 นะครับ มาด้วยใจมุ่งมั่นนะครับถึงแม้รถจะ CC น้อยแต่ก็คิดว่าจะ ได้นะครับยังไงก็ไปได้ นะครับลองมาดูกันนะครับ มาแล้วนะครับ โอเคครับเสียงตบมือกับพี่เจี๊ยบด้วยนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะ มาคู่กันเลยนะครับ รถพี่ป้อมนะครับ ไปครับ ปิดท้ายด้วยพี่ลุงนะครับ มาแนวถนนนะครับแนวถนนนะครับ นี่ ผ่านไปได้แล้วครับตอนนี้ สภาพถนนนะฮะ ตอนนี้ผมมานั่งกับพี่เจี๊ยบครับผมโบไม่ข้ามนะครับตอนนี้โบไม่ข้าม พี่เจี๊ยบนะครับเรามาดูเส้นทางข้างๆ ที่จะไปคลองสองกันนะฮะ จริงแล้วระดับน้ำก็ไม่ได้ลึกนะฮะแต่ว่า อยากได้ถ่ายรูปกับรถนะฮะ บรรยากาศนะฮะ งานข้างหลังครับผม หลังมาแล้วครับรถ พี่ลุงนะครับ ตามด้วยรถพี่เล็ก พี่เล็กไปแล้วนะครับ พี่เล็กยังอยู่นี่หว่า คน5คนรถ4คันนะฮะ รถผมไม่มาครับผม เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะฮะ ว่าคลองสอง รถที่จะเล่นนี้เล่นได้หรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ทางพี่เล็กนะครับ จะขับรถมาที่คลองที่2นะครับ เพื่อพร้อมที่จะข้ามมาแล้วนะครับ
อ๋อเจอโทรศัพท์นะครับเก็บได้นะฮะ ในระหว่างทางที่ เราเล่นกันอยู่นะฮะ โอ้จะทิ้งก็ไม่บอกนะ ตายแล้ว <laughs> รถไม่ล็อกครับรถไม่ล็อก
ดีไม่ถอดแบต อย่างเดียวเนาะ
อาจารย์เจี๊ยบได้
ไม่ที่เจออะอย่างเดียว
เราหลายอย่างอยู่
ใช่ หนูว่าจะไม่เล่นไม่เล่น
กระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังค์
ได้ลมณ์
อันนี้อะไรต้นอะไร
อยาก ครับผมหลังจากที่เราออกจากคลองมะเดื่อมานะครับ ตอนนี้เราก็มาทางที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ มาถึงปุ๊บปิดปั๊บเลยครับ กำลังหาแผนกันอยู่นะครับว่าจะไปทางไหนต่อ กำลังหา search Google กันอยู่นะครับ ไปทางไหนนะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงจะต้องไปก่อนแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะ โปรดกดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ